เรามาดู 5 เหตุผลกันครับว่าทำไมคนถึงชอบเลี้ยงน้องปอมสีขาว ใครที่เคยเห็นน้องปอมสีขาวขนฟูฟูตัวจิ๋วๆแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเขาจะมีเสน่ห์มากๆ ใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลง เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลทั้ง 5 หัวข้อกันครับ 1 ครับผมดูสะอาดและก็เรียบร้อยหรูหราสีขาวครับผมมันทำให้ดูสะอาดตาแล้วก็ดูเหมือนเลี้ยงคุณหนูอยู่ตลอดเวลา ถึงจะซนแค่ไหนนะครับผมแต่น้องก็ยังดูดีมีระดับสวยงามอยู่ดีเนี่ยเห็นไหม2ครับผมถ่ายรูปขึ้นทุกมุม ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันถ่ายกลางคืนนะครับผมน้องปอมสีขาวเนี่ยขึ้นกล้องสุดๆเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับ3ครับผมขนฟูน่ากอดสุดๆ ด้วยความที่เขาเป็นสีขาวเนี่ยครับผมขนมันเลยพองฟูเหมือนสำลีเดินได้เหมือนก้อนเมฆเดินได้ เห็นแล้วผมอดใจไม่ไหวครับต้องเข้าไปกอดทุกทีเลย 4ครับผมเข้ากับทุกสไตล์ของบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านโทนไม้ธรรมชาติ หรือว่าสไตล์มินิมอลปอมสีขาวเนี่ยครับผมมันเข้ากับทุกบ้านได้จริงๆคุณจะตกแต่งบ้านยังไงนะ <laughs> ก็น้องก็อยู่ได้ 5 ครับผมมีนิสัยน่ารักร่าเริงอัธยาศัยดีประมาณนี้ ถึงตัวเล็กครับผมแต่ใจเนี่ยใหญ่แล้วก็ขี้เล่นสุดๆ ถ้าได้เลี้ยงนะครับผมอยู่ด้วยแล้วรับรองบ้านไม่เงียบแน่นอน ใครนะครับผมที่กำลังตามหาน้องน่ารักน่ารักหน้าหมีแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าถ้าได้เลือกน้องแล้วเนี่ยจะหลงรักเขาแน่นอนครับสาระดีๆแบบนี้ผมมีอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยครับ